สรุปว่ามัน มันสามารถฟื้นฟูได้นะครับ ขึ้นมาร้อย ร้อยสามสิบนะ ขึ้นมาสามสิบ ซี ซี เอ นะครับเนี่ย สวัสดีครับ มาพบกับช่องทำได้ชัวร์แล้วนะครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ นี่ อันนี้ผมซื้อเครื่องชาร์จมาใหม่นะครับ เป็นเครื่องชาร์จสลายสลายซัลเฟตนะครับ เป็นของ Monfara นะครับ อันนี้สามารถเร่งแอมป์ได้นะครับในการชาร์จ อ่า อันนี้ไอตัวเนี้ยผมเคยเคยชาร์จเอาไปชาร์จแบตรถยนต์ไปละ แต่ผมยังไอ ยังไม่ได้ลองมาฟื้นฟูสลายซัลเฟตของแบตนะ อันนี้แบตเตอรี่ผมเอามา จากโซลาร์เซลล์นู่นนะครับ เนี่ย โซลาร์เซลล์อันนี้ เอากลับมาเป็นอันนี้ เพราะว่ามันมันเริ่มแย่แล้ว อันนู้นก็เอามาจากรถกระบะผมนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองฟื้นฟูแบตอันนี้ดูว่ามันจะใช้ได้ไหม โดยใช้เครื่องอันนี้นะครับเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตอนนี้นะครับ ซี ซี เอ อยู่ที่หนึ่งร้อย ซี ซี เอ นะครับ ค่าความต้านทานนะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสามสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโหมดฟื้นฟูนะครับ แล้วก็ ผมจะเร่ง เร่งให้ชาร์จ ชาร์จแรงสุดเท่าที่เครื่องนี้จะทำได้นะ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวลองมาวัดกันดูเลยว่า ไอ้ ซี ซี เอ จะเพิ่มไหม แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะลดหรือเปล่าครับ ความต้านทานจะลดไหม เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวผมเริ่มเลย อ่า นี่ออกชวบ เออ ก่อนอื่น ผมยังไม่ได้ลองวัดไอ้น้ำกรดดูเลยนะ เดี๋ยวผมลองก่อน เดี๋ยวผมลองวัดน้ำกรดดูเนาะ ว่ามันเข้มหรือว่าจืด หรือว่ายังไงเนาะ ค่าน้ำกรดนะครับ ถ้าให้ดีนะครับ มันต้องอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็อยู่ประมาณเนี่ย ประมาณเกือบเกือบ สีเหลืองประมาณนี้นะเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้พันสองอยู่นี่ พันสามอยู่นี่ ต้องครึ่งครึ่งประมาณนี้ อันนี้ยังจืดนะ ถือว่าจืด อืม ถือว่ายังจืด พันสอง นี่ อันนี้เข้ม อันเนี้ย พันสามนี่เข้มเกินแล้วเนี่ย โอ้ มันไม่เข้มเงี้ย เข้มอยู่ช่องเดียว เออ เนี่ยพันสามกว่าเลย จริงๆต้องอยู่ประมาณนี้ โอ้ ช่องนี้ทำไมเข้มวะ เดี๋ยวผมอาจจะใช้น้ำ อันนี้ครับ ผมอาจจะดูดน้ำกรดออกแล้วก็ใช้น้ำกันเนี่ยใส่ลงไปแทนนะครับ เนี่ยช่องอื่นก็จืด อันนี้ก็จัดเลย เออ อันเนี้ยโอเค อันเนี้ยโอเค แต่ถ้าเราจะนั่นเราก็ดูดออกแล้วก็ใส่น้ำสักหน่อยก็ได้ เอาน้ำกันใส่แทนเนาะ หรือว่าน้ำเปล่าน้ำสะอาดใส่แทน เดี๋ยวผมไปเอาขวดมาใส่น้ำกรดก่อน จะมีช่องสามห้าหกเนาะ ที่เข้มเนาะ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันจืดหน่อย เดี๋ยวตอนเราชาร์จมันจะเข้มขึ้น สองหลอด สองหลอด โอ้โห อ่ะ ตอนนี้ช่องสาม ช่องห้า ช่องหกจืดไปแล้วนะ กดจืดไปแล้ว แล้วผมจะชาร์จเลย อ่ะ ผมยังไม่ได้เสียบไฟตัวนี้นะ ผมคีบก่อน ดูขั้วให้ ให้ดีนะครับ อันนี้บวกก็อยู่กับบวกนะ บวกคีบบวก เอาลบคีบลบ อืม นี่ครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาละ แล้วผมก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กครับผมเบาแป๊บ จริงๆต้องเบาก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ รู้เห็นไหมในนี้ นะครับ อันนี้เป็นแบบ อ่า แบตเจล แบตอะไรพวกนี้นะ อันนี้เป็นตะกั่วกดฝั่งเนี้ย ไอ้ฝั่งนี้เป็นชาร์จอัตโนมัติ พอใกล้เต็มมันก็จะลด ลด อ่า แอมป์ในการชาร์จอัตโนมัติเนาะ แล้วก็ไอ้ฝั่งนี้ แอมป์เรากำหนดเองนะ แอมป์ชาร์จ เนี่ย ฝั่งนี้ป๊าบ manual นะ เออ เขาเรียกว่า manual อ่ะ เดี๋ยวผม เร่งเลย อันนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งจุดสามแอมป์ผมเร่งเลย เร่งเอาสุดเลย ปึ๊บ อ่า หน้าจอขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบ จุดห้า แอมป์แต่จริงๆไม่ถึงนะ อยู่ประมาณสักสิบสาม สิบสี่ แอมป์มั้ง เนี่ยมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้เลยนะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงเนาะ อันนี้ผมลองไปก่อนเนาะ ได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวผมบอกเพื่อนๆตอนท้ายเนาะ เพราะว่าแบตผมก็ไม่ได้ไปหาที่อื่น ผมก็เอาแบตของผมเองนี่แหละ ถ้าช่องมีช่องใดช่องหนึ่งนิ่งอะนะ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยเงี้ย ก็เลิก เลิกทำ <laughs> ลองดูก่อนเนาะ โอเคครับ อ่ะ ตอนนี้ผมทิ้งไว้ประมาณ <laughs> ยี่สิบ นาทีเนาะ ตอนแรกว่า สิบ นาทีจะมาดู อันนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีละ เดี๋ยวมาดูช่อง อ่ะ ทุกช่องเลยเนาะ อ่ะ เออผมสังเกตนะของผมอะ ช่องที่จืด เออที่เข้มๆนะ ที่กดมันเข้มอะ มันจะขุ่นหมดเลยน้ำอะ ไม่รู้เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวดูช่องแรกเนาะ อ่า ช่องแรกมีเดือดบุ๊บบุ๊บมั่งนะ มีปฏิกิริยาอยู่นะ ที่เพื่อนๆเห็นไหมมันเดือด ช่องต่อไป นี่อันนี้มีกระตุกกระตุก เห็นไหมนะ อ่ะ ช่องต่อไป อันนี้ อันนี้ปฏิกิริยาเยอะเลยช่องเนี้ย ช่องที่มัน มันเข้มมากเนี่ย เออ ช่องนี้แหละ ช่องต่อไป มีนะ มีแบบเป็น นั่นน่ะ บุ้ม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  เห็นไหม ช่องเนี้ย มีอยู่นะ แหม จึ๊ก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  แหม ช่องนี้ก็เยอะ เออ ช่องเข้มๆเนี่ย ขุ่นๆเนี่ย มันจะปฏิกิริยาดีอ่ะ เนี่ย เห็นไหม ปึ๊บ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  แต่ช่องที่มันจืดๆอ่ะ เนี่ย นิ่งๆเนี่ย อันเนี้ยนานๆจะบึ๊บสักที ช่องสอง ช่องสี่ ช่องสี่ ช่องนี้ มันน้อยอ่ะ มันก็มีนะ ปฏิกิริยา สรุปว่าก็ครบทุกช่องแหละ แต่แบบมันความแรงมันไม่เท่ากัน บางช่องก็ปฏิกิริยาน้อย บางช่องก็ปฏิกิริยาเยอะเนาะ ตอนนี้ผมชาร์จอยู่ที่ อ่ะ ให้ดูนะ สิบเจ็ด แอมป์ อันนี้ผมเร่งสุดแล้วนะ สิบเจ็ด แอมป์ เดี๋ยวดูแอมป์จริงๆนะ ว่ามันได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย เห็นไหม เพื่อนเห็นไหม สิบเอ็ด แอมป์ สิบสอง แอมป์ ประมาณเนี้ย ไอ้เครื่องเนี้ยผมลองถ้าเครื่องมือผมดีนะ เนี่ย ไอ้ถ้าไอ้ตัวเนี้ย Unity ตัวเนี้ยดี แสดงว่าไอ้เครื่องเนี้ย มัน มันไม่ตรงนะ ค่าไม่ตรง บางทีมันขึ้น ยี่สิบ เลยนะ แต่ผมเคยวัดได้สูงสุดก็ประมาณ สิบสอง สิบสาม นี่แหละ ผมเร่งจนสุดหมดแล้ว เนี่ยเร่งจนสุดแล้ว อันนี้ก็เป็นแมนนวลละ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมง เดี๋ยวลองมาหยุดชาร์จแล้วก็ลองมาวัด ซี ซี เอ กันดูเนาะว่ามันจะขึ้นว่า อ่ะ ตอนนี้ชาร์จได้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ มันยังขึ้น สิบห้าจุดสองจุดสาม แอมป์นะ แล้วก็ลองวัด ซี ซี เอ ดูเนาะ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ขึ้นนะ ซี ซี เอ ขึ้นตอนแรกเท่าไหร่นะ ร้อยหนึ่งใช่ไหมอ๋อ แสดงว่า เดี๋ยวผมลองต่อนะ เดี๋ยวผมจะชาร์จต่อไปอีกสัก สองสามชั่วโมงเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสองสามวันแล้วนะครับ ตอนแรกผมชาร์จ ชาร์จ ชาร์จ แล้วก็หยุด ชาร์จ แล้วก็หยุด แต่ แล้วก็สุดท้ายผมมาชาร์จแบบโหมด โหมดชาร์จปกตินะ แบบว่า โหมดชาร์จปกติเลย แล้วพอมันใกล้เต็มมันก็จะค่อยๆ ค่อยๆลดกระแสนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองมาดูนะว่ามัน มันสามารถฟื้นฟูได้ไหม ตอนแรกที่ผมจำได้น่าจะเป็น หนึ่งร้อย ซี ซี เอ นะ น้ำกรดผมก็ทำแค่ทีเดียวนะ เนี่ยขึ้นมาร้อย ร้อยสามสิบนะ ขึ้นมา สามสิบ ซี ซี เอ นะครับเนี่ย สรุปว่ามัน มันสามารถฟื้นฟูได้นะครับ แต่มันอยู่ที่สภาพของแบตเตอรี่ด้วย เพราะว่าอันเนี้ยผมไปเอา เอามาจากรถกระบะไอ้อันนี้นะรถกระบะมันชาร์จไม่ได้ละเอ้ยมันมันสตาร์ทไม่ได้ละผมก็เลยเอามาใช้กับโซลาร์เซลล์ เป็นปีปีกว่ามั้งเนี่ยมันก็เริ่มแบบเหมือน อ่าผมเปิดผมเปิดพัดลมได้ไม่ถึงเช้าไงมันก็หมดก่อนประมาณสัก ตีสี่อะไรเงี้ยพัดลมมันก็หยุดหมุนเพราะว่าไอ้ตัวตัวนี้แบตมัน ยุบยุบเกินพิกัดแล้วไอ้ตัว control charger มันก็เลยตัดไง ผมว่ามันอยู่ที่สภาพแบตเตอรี่ด้วยแต่นี้ผมผมแค่มาทดลองดูว่าไอ้เครื่องตัวเนี้ยมัน มันใช้ ฟื้นฟูได้จริงไหมแต่มีพี่ๆที่เขา ทำเป็นร้านเลยนะเปิดร้านฟื้นฟูแบตเตอรี่นะเขาก็ใช้ตัวนี้ร่วมด้วยแต่เขามีหลายหลายอย่างนะเขาจะมีเครื่องเชื่อมโมมี มีเครื่องเครื่องเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ที่เขาแบบดัดแปลงมาด้วยครับ แล้วก็เครื่องเชื่อมโมแล้วก็มีตัวนี้อ่า มีตัวนี้ด้วย ก็ถือว่ามันมันก็น่าจะใช้ได้นะเพราะผมเห็นพี่ที่เขาแบบมืออาชีพเลยนะเขาก็ใช้อยู่ แต่ของเขาใช้หลายตัวแค่นั้นเอง งั้นนี่ผมมีแค่นี้ผมก็ลองลองดูว่ามันโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมว่าจริงๆอะถ้าแบตดีนี่ ขึ้นขึ้นเยอะเลยผมว่า ซี ซี เอ ขึ้นขึ้นได้เยอะ แล้วเราก็ต้องมาดู ชาร์จชาร์จฟื้นฟูอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะต้องมาดูไอ้ น้ำกรดในช่องพวกเนี้ย ต้องคอยมาปรับกรดปรับอะไรตลอดนะแต่ผมผมปรับไปแค่ครั้งเดียวนะ ครั้งที่ผมถ่ายให้ดูนั่นแหละผมปรับไปแค่ครั้งเดียวเอง สรุปนะ สามารถทำได้นะครับมันขึ้นมาแค่สามสิบ ซี ซี เอ ผมเคยลองนะผม เอาเอาที่ชาร์จออกแล้วก็รอให้แบตมันเย็นมันมันขึ้นมาสูงสุดได้หนึ่งร้อยสี่สิบ ซี ซี เอ นะอันนี้ครับสรุป สรุปว่า ฟื้นฟูได้นะครับ แต่อยู่ที่สภาพแบตด้วย อ่าใครจะซื้อก็ซื้อได้นะครับเดี๋ยวผม เอ่อ เขาเรียกอะไรนะติดติดแท็ก ติดแท็กไว้เผื่อเพื่อนสนใจเนาะตัวนี้ไม่แพงด้วย ห้าร้อยมั้งประมาณห้าร้อยกว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยเอามาชาร์จเฉยๆก็ได้เอามาชาร์จแบตรถ มอไซค์ชาร์จแบตรถกระบะอะไรเงี้ยก็ชาร์จได้หรือว่าเราจะมาลองฟื้นฟูเหมือนผมเงี้ยแบบลองฝึกดูเงี้ยผมว่าก็โอเคอยู่นะ <laughs> ถูกด้วยตอนเนี้ย โอเคนะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปของผม กรุณาช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะครับใครสนใจก็สามารถกด ที่แท็กสินค้าได้เลยผม เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ นะครับ ผมว่าโอเคอยู่นะตัวเนี้ย โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ นี่ Monfara นะ Monfara มันเร่งเร่งแอมได้ หรือชาร์จแบบปกติก็ได้ อ่าโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย